สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเพชรนักสู้เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่ผมจะต้องเปลี่ยนผลปีศาจแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้ผลไฟมานานแล้วครับ ก็ไม่ได้เข้ามา หกเจ็ด เดือนนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราไปเกาะมังกี้กันเลยนะครับอ๋อ <laughs> ไม่ได้เล่นนานลืมหมดแล้วว่ายังไงวะเนี่ยฟรีคุณไม่ได้เป็นเจ้าของเกมพาร์ทนี้ หรือว่านี้ อ๋อนี่อันนี้ถูกละ โอเคนะครับ จะได้ละครับ โอเค เกาะอยู่เกาะมังกี้ไปกันนั่นหรือเปล่าเกาะมังกี้ ดูดูดูผมมีตังค์อยู่หกแสนนะ เหลือเฟือตังค์เหลือเยอะมาก นี่น่าจะเกาะมังกี้ เออใช่ใช่เกาะมังกี้ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ผลปีศาจอะไรนะครับ แต่ขอได้แบบโหดๆอะไร ไป เวลาแล้ว ไปเลยโอเคอยู่ฝั่งหนึ่งใครอยากเล่นกับผมก็แอดผมมาได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อให้แป๊บนึงโอเคผลแสงแม่งสุดยอดเลย อยากได้เหมือนกันผลแสงนะ ผลแสงก็ไม่เคยได้เหมือนกันนะครับ ถ้าได้ก็มีผลแสงผลพระแล้วก็ผลไฟ ผมได้มา โอเค ไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ ครับ สี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดโอเคธรรมดาไป เออ คืออะไรผลอะไรวะ พร้อมแล้วเราก็กินเลยครับ ถึงเวลาแล้ว มา กินเลยเราจะเป็นปีศาจอะไรนะครับ กินไปเรียบร้อย มันคืออย่างวะ เอออันนี้อันนี้ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้กับของศัตรูก่อน ใช้กับมังกี้แล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดอะไรวะเนี่ย ครับเดี๋ยวลองใช้เลยนะครับหนึ่งสองสาม ฮะ ผลอะไรเนี่ย ทำไมมันดูไม่เก่งเลย อุ้ย ดีปะวะ ใครใครรู้ว่าช่วยบอกผมทีนะครับว่าไอ้ผลนี้มันคือผลอะไรนะ ผลกระจกเหรอ แต่ก็น่าจะดีอยู่มั้ง ครับคลิปก็จะประมาณนี้นะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็ ไว้เจอกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องเพชรเอเลอเช่นเคยนะครับ เพชรเอเลอนะ